มีไหมครับ ยังไม่มีใช่ไหมครับยังไม่มีก็อ่าอสมแล้วไม่มีใช่ไหมครับก็คงจะคงคงจะไม่เป็นไรตรงนั้นก็คงจะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ให้ถือ ว่าพวกเราทำตามมาตรการนะครับทำมาตรการแล้วนะครับ การใช้เวลาก็รัดกุมที่สุดนะครับแต่ให้ท่านได้เข้าใจนะครับให้ท่านได้เข้าใจโปรสังเกตที่มาที่ไปของ FIO ท่านจะได้ไปบอกก็ถูกว่าท่านเป็น FIO มีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงมีคำว่า FIO ทำไมข้างหลังเสื้อกั๊กเราทำไมที่เสื้อเรามี เขาเขียนว่าองค์การสืบสวนทุจริตเราได้อธิบายก็ถูกนะครับเราได้อธิบายก็ถูกว่า ทำไมต้องมีองค์กรองค์การสืบสวนการทุจริตต้องมีทำไมต้องมี FIO เราก็สามารถที่จะอธิบายก็ได้ถูกนะครับเพราะฉะนั้น ผม ในฐานะนะครับ ทีมวิทยากรแล้วก็หาตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับจังหวัดสงขลาแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นเพื่อนของพวกท่านนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ FIO ที่มีเป็นครอบครัวเดียวกับพวกท่านนะครับคือทุกท่านเป็นพี่น้องของผมหมดนะครับมีอะไรเราช่วยกันนะครับมีอะไรเราก็ฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะไม่ว่าหวีไม่โดดเดี่ยวนะครับ ผม มีตำแหน่งเป็นผอก็จริงแต่ผมก็เป็นสมาชิก FIO เหมือนพวกท่านนะครับพร้อมที่จะไปด้วยกันนะครับพร้อมที่จะไปด้วยกันพร้อมที่จะทำงานด้วยกันนะครับ กระจ่างไหมครับ ด้วยเวลาที่มันกระทัดอ่ากระทัดรัดนะครับกระจ่างไหมใครมีอะไรสงสัยบ้างครับถามได้เลยถามได้ทุกอย่างความหมายในการ organization
ท่านที่เป็นภาษาอังกฤษช่วยช่วยเรียนอ่านออกเสียงให้ให้ถูกต้องนะเพราะผมไม่เข้าใจ
อ๋อใช่ไหมครับคือคือหมายถึงว่า
ที่เป็นภาษาอังกฤษที่มันตัวเต็มเนี่ยเออ
อ๋อ อ๋อ fraud ครับ fraud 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 investigation นะครับ organization
ฟอสนะฟอสนะฟอส ครับ ครับครับครับขอบคุณ
อ่า fraud แปลว่าอันนั้นแปลว่าการตรวจสอบ
ครับ
นะครับ ตรงนั้นใช่ไหมครับ
เผื่อเผื่อครับครับเผื่อเผื่อว่าเผื่อว่ามี
อ๋อคือเป็นการภาษาอังกฤษพี่พี่พี่ค่อนข้างพี่ผู้ชายเน้นภาษาอังกฤษ
เผื่อว่ามีคนคนถาม ไม่เผื่อว่ามีคนถามเผื่อว่าคนถามเอออะไร
ขึ้นในประเทศชาติผมขอบคุณแทนทุกๆท่านชาวตลาดด้วยครับขอบคุณมากครับ
นะครับ อายุ แปดสิบสอง แล้วแต่ยังแข็งแรงแข็งแรงกว่าผมที่อายุ หกสิบหกอีก นะท่านกินน้ำกัญชามา แล้วก็มีประสบการณ์เป็นมะเร็งมาและขณะนี้หายขาดไปหลายปีแล้ว อาจารย์ผันจะได้พูดคุยรายละเอียดให้พวกเราฟังสักสิบนาทีก่อนรับประทานอาหารเที่ยงเชิญอาจารย์ผันครับ
เวลานะครับ เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดขี่รถมาหลายร้อยกิโลแต่มาด้วยความมุ่งมั่นมาด้วยอุดมการณ์มาด้วยจิตอาสานะครับผมขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจากใจนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยกลับบ้านนะครับ โดยสวัสดิภาพและก็ปลอดภัยทุกท่านนะครับเราจะได้ทำงานด้วยกันแน่นอนนะครับในวันข้างหน้านะครับ อันไม่อันไม่ช้านี้นะครับเราจะได้ทำงานร่วมกันทุกจังหวัดนะครับทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับแล้วก็ ในจังหวัดสงขลาเองเราก็สามารถที่จะขับเคลื่อนตอนนี้ก็มีท่านรองประธานเนี่ยขับเคลื่อนเต็ม รูปแบบเลยส่วนตัวผมนี่พอดีผมทำธุรกิจส่วนตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ธุรกิจของผมเนี่ยต้องใช้เวลาในช่วงนี้เคลียร์ให้จบนะครับเพราะว่าถ้าเคลียร์ไม่จบตรงนี้มันจะ เกิดความรำคาญในภายภาคหน้านะครับก็เลยรีบเคลียร์อยู่นะครับอันนี้ท่าน
ตัดถุงไป ตัดถุงไปชอบในหม้อใจได้ดูทางคอมพิวเตอร์นี่ ถ้าว่าหม้อว่ากลัวไม้หม้อบ้าตัดเลย บอกให้กลัวอะไรเกิดมันก็เกิด ความไม่กลัวนี่ครับทำให้ผมรอดตาย เนี่ยนี่คือประสบการณ์ คนที่เป็นมะเร็งตายนะครับกลัวตายนะตายเร็วครับ หมอหมอนี่ครับลุงต้องมาอยู่หมอทักผักได้ไหม ถ้ามาพักนั้นที่ที่ที่หมักหน่อย ผมถามหมอนะครับ หมอบอกว่าโยจนกระทั่งเบื่อ ผมตกลงว่าสมัครเป็นหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับพักโรงพยาบาลเก้าวันเก้าคืนนะครับผ่าตัดลำไส้หม้ออะไรในกรองที่เราลำไส้เป็นตัดตัดเปื่อยกับเปื่อยหนาวกับหนาว
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับ ในกลุ่มที่จดทะเบียนวิสาหกิจครับครับ และก็เพื่อเป็นการขับเคลื่อนให้เกิดวิสาหกิจชุมชนให้มากขึ้น อยากจะถามท่านว่า จะมีโอกาสได้ปลูกกัญชาก่อนจากการจัดตั้งพรรคแล้วเสร็จหรือว่าหรือว่าจะเริ่มปลูกก่อนครับท่าน
เนี่ยตรงนี้ตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้ครับโควิดไม่หยุดก็ตอบไม่ได้ ถ้าโควิดหยุดแล้วตอบได้ครับ
ได้
อ่านั่นก็คือเหตุผลที่ที่ผมบอกว่าผมกำหนดวันไม่ได้ครับว่าจะได้ปลูกวันไหน โควิดซาเมื่อไหร่ก็คือก็อบรมเจ้าหน้าที่ สามฝ่ายที่ผมบอกทั่วประเทศอาทิตย์นี้จัดภาคใต้อาทิตย์หน้าจัดที่ภาคกลางอาทิตย์หน้าโน้นจัดอีสานอาทิตย์โน้นจัดภาคเหนือพอครบทุกภาคเรียบร้อย ก็ ไฟเขียวนะครับทีนี้อ่านั่น
ก็พูดตามทีนะครับ เพราะว่า ถ้าพูดนั่นก็ไม่ได้พูดตาหญิงช่วย ก็ผมนี่ครับ อายุจริงนะครับแปดสิบสองผมแรงบอกว่าถ้าว่ายี่สิบแปดต้นนะครับ ยี่สิบแปดต้นถ้าไปต้องหมากเลข เลยผมใจกับมาต้นก่อน เอ่อผมนี่ครับ เดิมก็เป็นข้าราชการ ประจำ ทุนโรงเรียนภาคใต้ที่ผมลาแต่เช้าย่อๆว่าผมอยู่กับโรงเรียนภาคใต้ แต่ว่าทำหน้าที่สิบที่จังหวัดภาคใต้ครับนี่คือประสบการณ์ ถ้าว่าผมจะช่วย FIO ได้ทั้งที่ที่จังหวัดภาคใต้ไหมครับผมช่วยได้ครับเพราะลูกน้องผมยังถูกจังหวัดเลยครับ ก็คือ ตอนนี้บอกบอกบอกว่าเขาบอกอาจารย์พันทำหน้าที่ FIO นี่ดีใจครับอยากให้ไปช่วยงาน กัญชาครับ และการลูกไม่พ่อลูกน้องไม่พ่อเนี่ยล้านลาก็ไปเป็นข้าราชการประจำจังหวัดทุกจังหวัด พ่อกศนทุกจังหวัดผมรู้จักดี พ่อกทนอำเภอทุกอำเภอผมรู้จักเพลง เหลือแท่นครัวท่าผมเป็นประธานกลุ่มครัวท่าภาคใต้ครับที่เที่ยงว่าไปประชุมสุพรรณเกี่ยวกับธรรมนาครัวท่าภาคใต้ก็คือเพราะมันเป็นเจ้าของโครงการมาตลอดผมแต่ก่อนในทำงานพัฒนาผู้หลากรกทนภาคใต้ตั้งแต่ครูสอนวิชาชีพครูสอนกทนไทยสามัญ อยู่ที่ผมเพเพราะอยู่หันพัฒนาบุคลากรครับแล้วก็เคยเป็นบัวนาควายบริหารการ ต่างๆไล่ควายเนี่ยไล่ควาย ต้องเท่าคุณภาพชีวิตตรวจสื่อด้านมวลชนอย่างเพอยู่ที่ผมเพนะครับที่นี่จนกระทั่งที่รถทำงานมาคือเราก็ไม่รู้นะเกิดมาเร่งขึ้นมา การเกิดมาเร่งในครับผมคิดว่าผมมันคงจะกลับบ้านเดิม แต่ไม่รับพี่น้องเนี่ยมาพอกับพี่น้องจนได้ใช่ไหม
เหตุที่ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่า คุณต้องมี เอ็ม โอ ยู กับบริษัทว่าคุณจะซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ไหน คุณจะปลูกยังไงคุณจะขายใครคุณจะดำเนินการยังไงช่อดอกอะไรคุณจะให้ใคร รายละเอียดมากมาย นะครับตกลงว่ายังไม่ได้ ผมกลับมา ตอนนี้ก็เตรียมการเอกสารอยู่ที่ท่านเลขาน้องสาวข้างหลังนะครับ เอ่อเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนสยามพลเกษตรไทยไปตลาดโลกเราสมัครเป็นเครือข่ายของแม่งานใหญ่เหมือนที่อาจารย์ธนงว่า นะครับ แล้วก็ จะอาศัย เอ็ม โอ ยู ของเครือข่าย ไป ทำงานต่อไปดำเนินการต่อไป ถ้าใครมี อะไรที่ดีๆ ไปทำงานมาแล้วได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้ครับ ของผมก็มาดำเนินการไม่ยากครับเวลาไปจดทะเบียนไม่ยากเจ้าที่ก็ใจดี นะครับ ก็ก็มีแค่นี้ครับไม่มีมีอะไรจะซักถามครับเดี๋ยวครับ
จุ่มกี่ครั้งกว่าจะจดทะเบียนวิสาหกิจสำเร็จ
สองครั้งครับครั้งแรก ครั้งแรกมารวมตัวกัน แล้วประชุมว่า ขึ้นหัวข้อว่า ประชุมสมาชิก นะครับ ที่มีความประสงค์จะ จดทะเบียน มาประชุมสมาชิกมีความประสงค์จะเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน นะครับ เป็นวิสาหกิจจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ เสร็จแล้ว มาแต่งตั้งกันและมอบหมายงานกันว่าใครทำอะไรทำอะไรทำอะไร นะครับ พอครั้งที่สอง มาประชุมกันเพื่อ มอบหมายงานให้ใครไปดำเนินการ แล้วก็เอาบันทึกการประชุมเนี่ยแนบไปด้วยเวลา ไปขออนุญาต ตกลงไม่ยากนะ
เรื่องสถานที่ปลูกอะไรก็มีการทำสัญญาอะไร
ยังเลยครับยังไม่ต้องครับ
ยังยังไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเอ่อตรงนั้น เราเตรียมการไว้แล้วว่าถ้าเขาเอาอย่างนึง เขาให้มีสถานที่ดำเนินการผมว่าใช้ตัวนี้เป็นสถานที่ดำเนินการ แล้วเจ้าหน้าที่จากเกษตรอำเภอมา ดูพิกัดเขาเรียกอะไรจะลงมาดูพิกัดว่าตั้งอยู่ตรงไหน
ครับสถานที่ปลูก
แล้วเขาเขามาถามว่าจะปลูกตรงไหน นะครับ จะคุยเรื่อง จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนซึ่งหลายที่ไปจดมาเรียบร้อยแล้ว วิธีการก็เราทราบทราบกันอยู่แล้วว่า ขั้นแรก ก็ต้องรวมกลุ่มสมาชิก ไม่น้อยกว่าเจ็ดครัวเรือน เน้นเรื่องครัวเรือนนะครับในครัวเรือนหนึ่งสองคนไม่ได้ ไม่น้อยกว่าเจ็ดครัวเรือน แล้วรวบรวมกันนะครับมี สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ มา ประชุมกันเพื่อ เพื่อแต่งตั้ง เลือกตั้งนะครับเพื่อเลือกตั้ง เป็นกรรมการฝ่ายต่างๆ เช่นประธานรองประธานเลขาผู้ช่วยเลขาอะไรเหล่านี้ให้ครบ นะครับ แล้วก็นำไปส่งที่ เกษตรอำเภอ นะครับ ในเกษตรอำเภอเหมือนอาจารย์ธนงย้ำแล้วเมื่อเช้าว่าจุดประสงค์ จะต้องแจ้ง ว่าของผมนะครับของผมแจ้งว่า ปลูกพืชสมุนไพร นะครับทีแรกผมเขียนว่าจะปลูกกัญชาเกษตรอำเภอบอกไม่ได้ไม่ได้ลบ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  ให้บอกว่าปลูกพืชสมุนไพร นะครับ แล้วก็เอาบันทึกการประชุมที่เราประชุมกันนั่นแหละไปเสนอด้วย นะครับแล้วก็มีข้อตกลงกันว่าจะให้ท่านผู้ใดเป็นผู้ดำเนินการอย่างน้อยสองคนอาจารย์ธนงเล่าแล้วเมื่อเช้านะครับประมาณสองอาทิตย์ เราก็จะได้ คำสั่งอนุญาตมาว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนอีกอย่างนะครับในคำขอนั้น ให้บ่งว่า ชื่อ วิสาหกิจชุมชนอะไรผมเขียนว่าวิสาหกิจชุมชนบ้านป่าโดดก็นะครับวิสาหกิจชุมชนสยามพลบ้านป่าโดด เขา ส่งกลับมา ให้ผมเขียนไปอย่างน้อยสามชื่อให้มาประชุมกันไปเพื่อ เสนอไปแล้วจะได้ไปตกเพราะว่าถ้าตรงกับที่อื่น มันจะไม่ได้อีก สรุปว่าผมก็เขียนว่าอันที่สองคือ วิสาหกิจชุมชนรักอย แล้วอันที่สามก็ว่าไปนะครับเสร็จแล้วพอสองอาทิตย์ เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าเรียบร้อยแล้วไปรับ แล้วผมก็ถามเจ้าหน้าที่เรื่องการปลูกกัญชา เจ้าหน้าที่แนะนำให้ไปที่ สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดนะครับที่โรงพยาบาลสงขลา ผมไปที่นั่น ว่าจะดำเนินการเรื่องขออนุญาตปลูกกัญชา ไปแล้วปรากฏว่า
อยู่คนละอำเภอกันได้ไหม
ได้ ได้ครับ
ได้
แต่ ได้แต่ เวลาปลูกเวลาประสานงานกันจะยุ่งยากกับตัวประธาน จริงๆแล้ว วันนั้นที่อาจารย์ตรงมาผมเชิญมาประมาณยี่สิบกว่าคน
ครับ
คนสนใจ สิบกว่าคน คนมาลงชื่อรวมแล้วของผมเก้าคน จนตัดออกไปได้ผมบอกว่า จะตั้งเป็นสองกลุ่มดีไหมเพราะว่า มันมีข้อจำกัดในช่วงหลัง แต่เขาบอกว่า ขออยู่กลุ่มอาจารย์ขออยู่กลุ่มผมจะได้ผมจะได้เดินงานจะได้ประสานงานกลัวว่าตั้งกลุ่มอื่นนั้นคนประสานงานจะไม่ดีลำบาก
ครับ
แต่ว่าอยู่คนละอำเภอได้ นะครับ
คือคือเราเราจะไปขอจดที่อำเภอไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
สถานที่ที่ที่ตั้งของ
ที่ที่ตั้งของของ
ครับที่ตั้งของที่ตั้งของสำนักงานที่เราจะจด
ของ อ่า อ่า
เช่นผมอยู่กยต้องไปที่เกษตรอำเภอเมืองเกษตรอำเภอเมืองง่ายมากครับ
ครับ
ง่ายมากเจ้าที่ดีมาก คุยแนะนำตุแนะนำลบให้อะไรตรงนี้เขียนกัญชาไม่ได้นะพี่นะเข้ามาดูสถานที่ตั้งสำนักงานอย่างเดียวครับ ครับผม เชิญอาจารย์ตรงครับเชิญเชิญครับ
ขอถามหน่อยครับ คือ หลังจากนี้แล้วเราต้องไปขอที่สสจหรือเปล่าขออนุญาต การปลูกกัญชา เพราะว่าจะปลูกกัญชาได้ต้องได้รับอนุญาตจากสสจที่นี่นะใช่ไหมครับสสจจังหวัดสงขลา จากอยที่นี่
ขั้นตอนของสสจ
ครับ
ดูยุ่งยากมากแต่ถ้าเราวิ่งทางสยามพล นะครับคงคงต้องผ่านทางรถเพราะเขามีบยูมีเยอะให้ปลูกเขามาดูโรงเรือนเขามาสร้างโรงเรือนให้เขามาเอาพันธุ์มาให้เขาจะรับซื้อ ตรงนั้นข้ามขั้นตอนตรงนั้นคงไปได้ ถูกไหมอาจารย์ธนงคำตอบเชิญครับ คำตอบอาจจะไม่ผมอาจจะไม่ชัด
ครับลืมบอกพี่น้องไปว่า ถ้าเราจด เอ็ม โอ ยู กับบริษัทแม่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนสยามพลเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราก็รอ รอจังหวะว่าเขาพิจารณาว่าไปลงตรงไหน ทุนทุกอย่างบริษัทชื่อบริษัทธนเทิร์ฟนะครับเป็นบริษัทของคนไทยเชื้อสายจีน เขามาตั้งบริษัททำเองอยู่ตอนนี้ตั้งแต่ปลูกจนถึงแปรรูปผลผลิตเรียบร้อยเป็นสินค้าอะไรของอะไรเนี่ย แล้วส่งไปประเทศจีนเขาตั้งเขาตั้งสำนักงานตั้งบริษัทตั้งฟาร์มอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว แต่เสียดายว่าเขาไม่ให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปดู นะเข้าไปชมกิจการของเขา จะมีเนื้อที่กี่ไร่ผมก็บอกไม่ถูกผมดูแต่ในคลิป บางคนคลิปผมส่งให้ดูแล้วเหมือนน้องไก่น้องชัชวาลน้อง สามารถผมก็ส่งคลิปไปดูแล้วนั่นเราก็ดูได้แค่นั้นรู้ได้แค่นั้นแต่เขามาทำอยู่แล้วประมาณสี่ปีเกือบห้าปีแล้วครับ แต่เนื่องจากเขาทำแล้ว บริษัทความสามารถของบริษัทที่ผลิตอยู่แล้วมันไม่พอ เนื่องจากคนจีนมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน มากกว่าเรา ยี่สิบ เท่า มากกว่าประเทศไทย ยี่สิบ เท่า เพราะฉะนั้นต้องการสินค้าที่ออกจากกัญชานะครับที่มีผลผลิตจากกัญชาเนี่ยยังอีกเยอะ เขาก็เลยบอกว่าฉันรับไม่อั้นเมื่อประเทศไทยผลิตไม่ได้ นะแล้วก็ประกันราคาที่ สามหมื่นห้าพัน ต่อกิโลถ้าสินค้าอยู่ในเกรด เอ ถ้าเกรด บี ก็ สามหมื่น เกรด ซี ก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับทุกอย่างทุนทุกอย่างเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนแรกๆบอกที่บรรยายแรกๆครั้งแรกเดือนแรกๆนะครับบอกว่าบริษัทจะโอนเงินมาให้ท่านสร้างโรงเรือนเองแต่บริษัทมาคิดอีกทีบอกว่าเสี่ยง สมมติว่าโอนมาให้ที่กาโนดสักล้านห้าวิสาหกิจตรงนี้ แล้วเกิดวิสาหกิจตรงนี้ไม่ทำแล้วเอาเงินไปแบ่งกันบริษัทก็ต้องเป็นความกับท่าน บริษัทเลยพลิกลำใหม่บอกว่าถ้างั้นทุนทุกอย่างผมออกให้หมด นะตั้งแต่สร้างโรงเรือนค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ยทุกอย่าง นะยกเว้นการปรับที่ดิน นะการปรับที่ดินพี่น้องจะต้องออกเองต้องทำเองต้องลงทุนเองนะครับซึ่งมันเป็นงบที่ไม่มากจนเกินไป และทีนี้ ก็แนะนำว่าถ้าจะทำจริงๆก็ไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งไร่ นะครับ หนึ่งไร่ปลูกได้ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นใช้เวลาปลูกสี่เดือนปลูกพร้อมกันทั่วประเทศภายในหนึ่งหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์นะครับ นะทั่วประเทศเมื่อ ประกาศว่าจะปลูกแล้วก็คือลงเลยภายในหนึ่งอาทิตย์ปลูกเสร็จหมด กี่วิสาหกิจก็ตาม เวลาเก็บเกี่ยวก็จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันภายในหนึ่งอาทิตย์เหมือนที่อาจารย์สุรินทร์บอกว่าเขาต้องการผลผลิตเยอะ รถที่จะมารับผมมั่นใจว่าไม่ต่ำกว่าหกล้อ รถต้องเย็นเหมือนรถทุกปลาจากปัตตานีขึ้นกรุงเทพนะครับทำนองนั้น นะครับตรงนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายขนส่งกับฝ่ายการตลาดก็จะรับก็จะทำ นะ คนที่จะสำคัญกับพี่น้องและใกล้ชิดพี่น้องที่สุดคือนักวิชาการครับ จะดูแลพี่น้องทุกขั้นตอนในรายละเอียดตั้งแต่การจด เอ็ม โอ ยู กับแม่ข่ายเราตอนนี้พี่น้อง คนที่ทำหนังสือสำคัญได้ผ่านจากอำเภอแล้วก็คือทำเรื่องขึ้นไปขอเป็นสมาชิกกับแม่ นะครับพอแม่รับเป็นสมาชิกแม่ก็จะทำ เอ็ม โอ ยู ขึ้นมา ออกระเบียบออกข้อบังคับของ เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างพี่น้องรับได้ก็จดพอจด เอ็ม โอ ยู หลังจากนี้พี่น้องรอ การพิจารณาว่าจะมาสร้างโรงแรกที่วิสาหกิจไหน คนที่ได้วิสาหกิจก่อนก็ได้เปรียบก่อนก็มีโอกาสได้สร้างก่อนนะครับ พอถึงเวลาปั๊บก็เขามาทำให้หมดเจ้าหน้าที่มาทำโรงเรือนจะเป็นแบบน็อกดาวน์ครับ